สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตถูกออกแบบมาเพื่อรองรับและมุ่งเน้นในการผลิตบัณฑิต สู่บุคลากรทางด้านเทคโนโลยีการผลิตและด้านโลจิสติกส์ เสริมสร้างทักษะความรู้ ความสามารถให้คุณได้คิดเป็น ทำเป็น เพราะสาขาของเราเน้นการปฏิบัติและลงมือทำจริง เราฝึกให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติการออกแบบและพัฒนากระบวนการผลิต ฝึกถอดแบบและประเมินราคา ฝึกผลิตสินค้าและบริการด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยีการผลิต ฝึกปฏิบัติระบบโลจิสติกส์ รวมถึงพัฒนาทักษะการเป็นผู้ประกอบการ ตั้งแต่เข้าใจความต้องการของลูกค้า สู่การต่อยอดในการออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพ เราพร้อมขยายอนาคต ให้อนาคตของคุณเติบโตในสายอาชีพด้านอุตสาหกรรมและโลกอนาคตที่พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด เพราะที่นี่คือสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา